สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาเข้าครัวทำขนมเค้กเชอรี่ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากนะคะ ใช้ไข่ไก่เพียง 2 ฟอง และน้ำตาลทราย หวานมากน้อยตามต้องการ เกลือป่น 1/4 ช้อนชา กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา นมสดและโยเกิร์ต แป้งเค้ก 200 กรัม ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวประมาณนี้นะคะ สำหรับไส้แยมเชอรี่นะคะ แหม่มลดาใช้เชอรี่ไทยที่ปลูกเอาไว้ที่บ้านค่ะ ตักแป้งเค้กใส่แม่พิมพ์ครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่แยมเชอรี่ลงไปตรงกลางค่ะ ถ้าชอบหวานน้อยก็ใส่ไส้เชอรี่น้อยนะคะ ตักแป้งเค้กปิดส่วนไส้แยมเชอรี่ค่ะ แหม่มลดาวอร์มเตาอบเอาไว้ที่อุณหภูมิ 180 องศาซีนะคะ นำขนมเข้าไปใส่ในเตาอบนะคะ อบด้วยอุณหภูมิ 180 องศาซีค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปในตัวขนมเค้กนะคะ ถ้าดึงออกมาแล้วสะอาดดีแสดงว่าขนมเค้กของเราสุกแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆ จะได้ทราบว่าคลิปต่อไปของแหม่มลดาออกมาเมื่อไหร่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขรวยเฮง สวัสดีค่ะ